คนเราทุกคนมีสิทธิอันชอบธรรมที่จะร่ำรวย shortcut ที่จะทำให้คุณรวยได้ง่ายๆ นั่นก็คือ สวมการเป็นนะคะ สวมการเป็นไปเลยค่ะ ว่าเราจะเป็นคนร่ำรวย เราอยากจะเป็นคนที่มั่งมีมั่งคั่งแบบไหนนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ นั่นก็คือเนาะ แน่นอนที่สุดยุคนี้มันเป็นยุคโซเชียลนะคะ หลายๆคนก็เล่นโซเชียลกันทั้งนั้น มีอินเทอร์เน็ตกันทุกคนนะคะ เปิด Facebook เปิด YouTube เปิด TikTok โน่นนั่นนี่ ดูดูกันไป feed feed กันไปเรื่อยๆนะคะ บางคนเมื่อไปเจอภาพไปเจอคลิปวิดีโอที่แบบว่า เขาโชว์ความร่ำรวย โชว์การไปช้อปปิ้ง โชว์การไปเที่ยวโน่นนั่นนี่นะคะ คุณอยากจะเป็นคนร่ำรวย หลายๆคนบางคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ อันนี้จริงหรือเปล่า หรือว่าหลอก หรือว่าทำคลิปคอนเทนต์เฉยๆนะคะ ไม่สนใจนะคะ เราไม่ต้องสนใจเลยณวันนี้ในเมื่อเราต้องการที่จะเสกสร้างความเป็นไปได้ ให้คุณการันตีไปเลยว่านั่นไงล่ะ นี่ไงล่ะ คือหลักฐานที่จักรวาลส่งมาให้ฉันนะคะ นี่ไงหลักฐานที่จักรวาลส่งมาให้ฉัน เมื่อฉันอยากที่จะเป็นคนร่ำรวยนะคะ ให้คุณสวมการเป็นไปเลยนะคะ ให้คุณอิน ให้คุณมีความสุข enjoy กับคลิปเหล่านั้นไปเลย เปรียบประหนึ่งว่าเป็นชีวิตของคุณเองนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ enjoy นะคะ อย่าลืมว่าอารมณ์ของเรานะคะ คืออนาคตนะคะ เมื่อคุณมีความรู้สึกดี เพียง สิบเจ็ด วินาที คุณจะดึงดูดเรื่องราวดีๆให้เข้ามาในชีวิตของคุณ ดังนั้นเมื่อคุณดูคลิปเหล่านั้นค่ะ คุณจงอารมณ์ดีและสวมการเป็นไปเลยว่า นั่นไงชีวิตของฉันนะคะ อารมณ์ดี happy มีความสุขไปกับคลิปเหล่านั้นได้เลยนะคะ เนี่ยคือ shortcut ที่ง่ายที่สุดนะคะ คือสวมการเป็นคนคนนั้นในคลิปคลิปนั้นนะ เมื่อคุณอารมณ์ดีและมีความสุขได้บ่อยๆ ชีวิตของคุณกำลังอยู่ในกระบวนการเสกสร้าง อย่าต่อต้านเด็ดขาด คุณจงให้มันไหลลื่นไปเรื่อยๆนะคะ เสพวันวันหนึ่งเสพสิ่งที่คุณอยากจะได้ เสพเรื่องราวที่คุณอยากจะได้ อย่าต่อต้าน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต่อต้านเท่ากับคุณ stop และ cancel ชีวิตของคุณนะคะ วันนี้ shortcut ง่ายๆสวมกันเป็นไปเลยนะคะ ในสิ่งที่เราอยากจะเป็นง่ายๆสบายๆนะคะ